อ๋อก็ ตั้งเป้าหมายในชีวิตเอาไว้ตั้งแต่ อายุประมาณห้าสิบนะคะตอนนั้นก็ยังทำงานอยู่ ก็ ประสบความสำเร็จในด้านการงานด้วยดีแต่ว่ามันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่า ในบั้นปลายของชีวิตเมื่อเรามีเวลาว่างพอแล้วเนี่ยเราน่าจะ ทำอะไร เพื่อเป็นเป้าหมายของชีวิตเราก็คิดเอาไว้อยู่สองด้านคือด้านที่หนึ่งก็คือว่าจะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพดีไม่เป็นภาระของผู้อื่น ประเด็นที่สองก็คือว่าต้องมีสุขภาพจิตที่ดีก็คือเป็นเรื่องที่ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะต้องสิกขาธรรม เรียนให้รู้ให้ได้ว่า ชีวิตนี้เราเกิดมาเพื่ออะไร พระพุทธเจ้าสอนอะไรเราบ้างแล้วเส้นทางข้างหน้าหลังจากชีวิตนี้แล้วเนี่ยจะไปอย่างไรต่ออันนี้คือเป้าหมายสำคัญของชีวิตที่เขียนไว้เป็นหลักฐานนะคะตั้งแต่อายุประมาณห้าสิบ แล้วก็เมื่อได้มีโอกาสว่างจากภารกิจหลังจากเกษียณแล้วเนี่ยก็ทำได้เต็มที่ สิ่งที่ได้จากการที่เราดำเนินการอย่างนี้เนี่ยอันที่จริงก็สนใจในเรื่องของพุทธศาสนามาตั้งแต่ อายุประมาณสามสิบกว่าๆก็เข้ามาอยู่ในชมรม สิกขาธรรมที่ของกระทรวงอุตสาหกรรมสมัยนั้นเนี่ยยังทำงานอยู่กรมโรงงานอุตสาหกรรม ก็สนใจอยากรู้ว่าเขาสนทนาอะไรกัน เขาคุยกันเรื่องอะไรอยากรู้ไม่ไม่ทราบว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่าก็ได้เข้าไปแล้วก็ไปรับฟังว่า เขาคุยธรรมะอะไรกันบ้าง หลังจากนั้น เมื่อเอ่อทำงานช่วงไหนมีงานยุ่งมากก็อาจจะเข้าไปสนทนาเข้าไปร่วมรับฟังข้อธรรมเนี่ยน้อยลงแต่ก็ไม่เคยคิดเลยว่า จะทิ้งเรื่องนี้ดังนั้นพอเวลาที่เกษียณอายุราชการไปแล้วเนี่ยมีเวลาเต็มที่ ส่วนใหญ่แล้วภารกิจประจำวันของเรามันมันไม่ได้ต้องไปทำงานตื่นเช้าไปทำงานเย็นกลับบ้านดังนั้นก็หันเข้ามาสิกขาธรรมให้เต็มที่ก็ยิ่งรู้รายละเอียดมากขึ้นก็ยิ่งอยากรู้มากขึ้นไปอีกอยากรู้ว่าก่อนเราจะมาเกิดเนี่ยเราเป็นอะไร เรามาได้อย่างไรแล้วทำไมเราถึงได้มาเป็นแบบนี้แล้วข้างหน้าเราจะไปอย่างไรต่อ แล้วชีวิตข้างหน้าจะพัฒนาให้ดีกว่านี้ได้ไหม มันเป็นคำถามที่ คิดอยู่ตลอดเวลาแล้วเมื่อมาสิกขาธรรม กับกลุ่มสิกขาธรรมปาละเถรวาทะพระโพธิ ในคณะนี้เราก็ได้คำตอบเป็นลำดับไปเรื่อยๆก็ยิ่งอยากรู้ให้ลึกลงไปมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคิดว่า ชีวิตนี้คงไม่สามารถจะเรียนจบได้แน่ๆก็คงจะต้องเรียนต่อไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แล้วในท้ายที่สุดถ้ามีโอกาส อำนวยแล้วก็คงจะต้อง ปัพพชาอุปสัมปทาเป็นภิกขุณี เพื่อให้มีโอกาสได้สิกขาธรรมได้เต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ